สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PonD_Kung นะ วันนี้จะมา จัดอันดับผลไม้ปีศาจ ทั้งหมดใน blox fruit นะครับว่า มีผลอะไรดีๆกันบ้างนะครับ ซึ่งแอปที่ผมเอามาใช้อัดนี้นะครับ เป็นแอป ที เอ็ม Maker ซึ่งเป็นแอปจัดอันดับอุปกรณ์ต่างๆ ใน blox fruit แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไป ดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้เลยนะครับนะ อ่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาจัดอันดับกันเลยครับ ซึ่ง ผมจะจัดแบบคลาส E นะครับนะจะเป็นแบบแบบกากมากแบบใช้งานแบบไม่ค่อยจะได้นะครับนะ คลาส D เป็นคลาสที่แบบว่าก็พอจะใช้งานได้ แต่ว่าก็ไม่ดีมากแต่ว่าอยู่ระดับประมาณกากถึง ถึงปานกลางนะครับนะแต่ว่า E เนี่ยเป็นกากมากถึงกากนะครับ แล้วก็ คลาส C เนี่ยจะอยู่ระดับที่ว่า ปานกลางถึง ก็ไม่เชิงว่าปานกลางครับก็มันก็ไม่โหดเสมอไปแล้วก็ไม่กากเสมอไปครับ แล้วก็คลาส B เนี่ย หมายถึงว่า ก็พอเล่นได้ แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์เสมอไปนะครับคลาส A ก็ก็โหดพอได้อยู่ครับ แต่ว่ายัง ไม่โหด โหดพอสมควรนะครับนะแต่คลาส S เนี่ยหมายความว่าโหดมากๆเลยนะครับ โอเค อันดับแรกครับผลแรกนะครับที่ผมจะมาก็คือผลไฟ ผลไฟผลแห่งรัฐเบงละนะครับนะ เป็นผมจะจัดอยู่อันดับคลาส A เลยนะครับ ซึ่งถามว่าผลไฟเนี่ยเป็นผลที่ราคาถูกนะ แต่ว่า คุณภาพมันเนี่ยก็ ถามส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามันโอเคไหมโอเคนะครับ skill ก็ พอ พี วี พี ได้ใช้ฟาร์มได้นะครับ ซึ่งแล้วก็จะทำตื่นนะคือบอกเลยโหดมาก เข้าใกล้คือไม่ได้เลยนะครับ เข้าใกล้คือโดนโจมตีแบบว่าโดนผลักขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดฮาคิสังเกตได้ดีอีกผลหนึ่งเลยนะครับอ่ะ ผมจะบอกอีกนะว่าผลไฟเนี่ยผมจะทำตื่นนะผมแนะนำนะให้เอา skill V ออก skill ulti มันนะครับ ให้เป็น skill ไฟ bomb ธรรมดา เพราะว่า skill ulti มันอ่ะมันใหญ่เพราะมันช้านะครับ แต่ยัง damage เบากว่าอีก skill บอลไฟไออันเล็กอีกด้วยนะครับนะ อ่าต่อมาครับผล control ผลโอเปโอเปของทัฟก้างรอนะครับ ผมจะจัดอยู่อันดับคลาส B ครับ ถามว่าทำไมถึงผล control ถึงผมจัดอยู่อันดับคลาส B เพราะว่าผล control เนี่ย ส่วนตัวผมนะก็คือว่า ราคาแพงก็จริงครับ แต่ว่าเล่นค่อนข้างที่จะยากฟาร์มก็ยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของผล control ก็คือว่า damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าตัวเลยครับแต่เสียอย่างเดียวใช้ยากแล้วก็ฟาร์มยากไปหน่อยหนึ่งนะครับ ต่อมาผลพระพุทธรูปผลพระนะครับนะผมจะจัดอยู่อันดับคลาส S เลยนะครับ เพราะว่าผลพระเนี่ย damage อะค่อนข้างที่จะถามว่า damage แรงไหมก็พอแรงได้อยู่นะครับ แต่ว่าที่ดีๆเลยก็คือว่า เราสามารถใช้ดาบกับผลไม้ใช้ใช้ดาบกับหมัดจุใช้งานโจมตีได้ อ่า นี่คือข้อดีของผลพระ แล้วก็ตอนทำตื่นเนี่ย คือบอก hitbox โคตรกว้าง แถมดีไม่ดีเนี่ย ก็คือว่าฟาร์มก็ได้นะ พี วี พี ก็ดีนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผลพระเนี่ยลงน้ำได้นะครับนะ แต่ต้องทำแบบตื่นก่อนนะ ถึงจะลงน้ำได้ ต่อมาผล ประตูหรือผลดอนะครับ ผล จัดไปอยู่อันดับคลาส A เลยนะครับ ซึ่งถามว่าผลดอผมจัดอยู่ครับ A เพราะว่า ผลดอเนี่ยผมแนะนำนะ ให้ไปเล่นกับดาบนะครับนะ อย่ามาหาทำมาเล่นกับสายผลนะ ก็คือว่าผลดอเนี่ย ข้อเสียของมันเลยก็คือว่าดาบถ้าเกิดเล่นสายผลเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะเบาเล่นยาก แต่ถ้าเกิดเล่นกับดาบอย่างพวกทูชิตะนะครับนะ บอกเลยโกงมากครับ คือ warp หนีแล้วก็เปิดออกมาโจมตีดาบ แทงจนตายครับผมนะ <laughs> เกิดต้องไปลองดูกันนะครับนะ ก็ผลดอเนี่ยผมตัวผมก็โกงโกงยันอยู่นะครับ แต่ราคาถามว่าแพงไหมก็ ไม่แพงอะไรมากนะครับ ก็แค่เก้าแสนเองนะ อืม ต่อมาผลมืด ผลมืด ผมจะจัดอยู่อันดับคลาส S เลยนะครับ ผลมืดเนี่ยข้อดีมีหลากหลายนะครับ ซึ่งทั้ง skill ดูด skill skill หลุมดำไม่หรือบอล ของผลมืดนะครับค่อนข้างที่จะเกรียนอย่างยิ่ง เอาไว้ตัดหาคิดสังเกตก็ก็ยังทำได้นะครับ แถมยังดีไม่ดีเนี่ย skill อ่ะโคตรเกรียนนะครับเล่นกับได้ทุกสายเลย ดาบผลปืนเล่นได้หมดนะครับ แต่ว่า ผลเท่าที่ผมแนะนำนะ ให้ไปเล่นสายดาบดีกว่า เพราะว่าดาบเนี่ยเอาไปเล่นต่อ combo จับล็อกศัตรูเนี่ยบอกเลยสบายครับนะ ดูด จับดูดจับดูดแล้วก็บางทีก็จับล็อกยังได้นะครับแต่ในคิดดีด้วย ต่อมา ผล Gravity Gravity ผมจะจัดอยู่อันดับคลาส B ซึ่งถามว่า Gravity ก็เหมือนกับโอปิครับนะ ราคาแพงแต่คุณภาพไม่ค่อยจะโอเค <laughs> แต่ว่าเพราะว่าอะไร Gravity อ่ะ Gravity ข้อเสียของมันเลยก็คือว่า damage ของมันอ่ะ ค่อนข้างที่จะอ่า ถามว่ามันบอกมันมันก็ไม่เบาอะไรมากนะถามว่าไงมันก็มันก็ไม่แรงอะไรมาก คือมันจะ damage ของผล Gravity อ่ะไม่แน่นอนนะครับนะ แต่ถามว่าฟาร์มดีไหมก็ฟาร์มนี่ห่วยนะครับนะฟาร์มไม่ค่อยจะดีอะไรมาก แต่ว่าถ้าเล่นเป็นก็น่าจะโหดอยู่นะครับ ผมก็เลยจัดให้อันดับ B ก่อนนะครับ ต่อมาผล มังกรมังกรเนี่ยจัดอยู่กับคลาส S เลยนะ เพราะผลมังกรดีมากนะครับนะในตอน พี วี พี เล่นสาย ผลก็ได้นะครับนะสายผลบอกเลยว่าโคตรโหด เพราะว่าผลมังกรตอนที่ยังไม่แปลงร่างนี่ก็โหดอยู่ไงตัดไฮคีสบายมากนะครับ แถมยังมีค่าแปลงร่างค่าแปลงร่างเนี่ยก็คือว่าตัด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าตอนท่าแปลงร่างเนี่ยก็ก็คือว่า skill บอกโคตรเกรียนนะครับแนะนำนะถ้าแปลงร่างให้ใช้เปิดปิดเปิดปิดอย่าไปใช้แบบว่าเปิดค้างแบบตลอดนั่นถ้าเปิดค้างตลอดเนี่ยโอกาสตายมีสูงเพราะว่า มันจะเป็นเป้าล่อนะครับ ต่อมาผลระเบิดผลระเบิดอย่างที่เรารู้กันครับอยู่คลาส S อยู่แล้วนะครับนะไม่ใช่หยอกอยู่คลาส E นะครับนะถามว่าผลระเบิดเนี่ย ถามว่ามัน ราคาถูกนะแต่ว่าคุณภาพก็ไม่ค่อยจะโอเคนะครับเพราะว่าผลระเบิดเนี่ยมีมีแค่สอง skill เองนะครับนะอ่า ต่อมาผลเพชรผลเพชรผมจะจัดอยู่อันดับคลาส C นะครับคลาสเพราะว่าผลเพชรเนี่ยถามว่าฟาร์มได้ไหมฟาร์มไม่ค่อยได้นะครับนะถามว่า พี วี เนี่ยก็ อ่าพอ ก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ผมก็เลยจัดอยู่คลาส C ก่อนนะครับ ต่อมาบางเรียครับบางเรียเนี่ย ผมจะจัดอยู่คลาส C เพราะว่าผลบาเรียเนี่ยถามว่าใช้ฟาร์มได้ไหมฟาร์ม ส่วนตัวผมนะมันก็ฟาร์มไม่ค่อยจะได้เพราะเป็นพาราบิเซียนะครับ พี วี พี ได้ไหมก็ไม่ได้แต่ข้อดีมันก็คือว่ามันจะ นั่นเอาไปใช้ในการ war clan ได้ คือแบบบอกเลยว่าใช้ support เพื่อนได้ได้ดีมากเลยนะครับ ต่อมาผลยางผลโกมุโกมุของลูฟี่ผมจะจัดอยู่ระดับคลาส B นะครับซึ่งถามว่า ทำไมถึงอยู่ระดับคลาส B ล่ะเพราะว่าผลยางเนี่ยข้อดีมันเยอะเพียงเลยก็คือว่าในช่วงอัปเดตสิบห้า คือบอกเลยโปรลำบากนะก็ต้องใช้ ผลที่มันแก้ทางแบบโปรเพราะว่าโปรมันจะใช้ปืนพิษกับคาบูชะใช่ไหมส่วนใหญ่ เท่าที่ผมเจอมาถ้าถ้าเกิดใช้ผลยางเนี่ยก็คือว่าปืนยิงไม่เข้าแถม แถมใส่ปืนก็ยังยิงไม่เข้าอีกนะครับคือแก้ทางใส่ปืนได้ดีมากแล้วก็แก้ทางผลสายฟ้าได้โอเคเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียหลักๆของมันเลยก็คือว่าเล่นยากฟาร์มยากนะครับ ถ้าผลยางไม่มีเกียร์สองบอกเลยเล่นยากเลยกว่านี้อีก ต่อมาผล เหยี่ยวผลเหยี่ยวเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับคลาส B นะครับเนื่องจากว่าฟาร์ม ฟาร์มกากมากและ พี วี พี กากมากแต่ว่า skill มันก็ มีเยอะอยู่นะผมก็เลยให้ คลาส B ไป ต่อมาผลน้ำแข็งนะครับนะน้ำแข็งผมจะจัดอยู่อันดับคลาส S นะครับเพราะว่าผลน้ำแข็งเนี่ย ก็ถามว่าดีไหมโคตรดีนะครับนะแบบไม่ทำตื่นก็โกงอยู่นะเพราะว่าแต่ไม่ทำตื่นนี่ก็โกงอยู่แล้วไงพอทำทำตื่นเนี่ยคือโคตรของโคตรโกงนะครับผลน้ำแข็งเนี่ย ก็คือว่าตอนทำตื่นบอกเลยสามารถเล่นบนอากาศได้ด้วยแต่เล่นบนอากาศเนี่ยต้องทำชำนาญแต่เพราะว่าอะไรเพราะ skill จะเป็นเป้านิ่งอืม อย่างที่เรารู้กันครับนะน้ำแข็งเป็นเป้านิ่งถ้าเกิดใช้ไม่โดนนะครับนะเราจะโดนสวน ในทันทีเลยแต่ข้อดีมีหลายอย่างคือจับล็อกทำได้จับ จับตัดไฮคิยังทำได้แถมยังมี skill ผลักไปอีกนะครับนะเรียนมากเลยนะครับ ต่อมา ผลบาง ต่อมาผลกิโลผลกิโลผมจะจัดอยู่อันดับคลาส D นะครับเนื่องจากว่าผลกิโลเนี่ยฟาร์มก็ถามว่า เหมือนกับผลเดียวครับฟาร์มกระโปงเกินไปแล้วก็ เอ่อ พี วี พี ก็กากเกินไปก็อยู่ในระดับคลาส B แต่ว่า skill มันเยอะอยู่นะ ต่อมาบาร์กี้บาร์กี้เนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับคลาส D นะครับเพราะว่า ผลบาร์กี้เนี่ย ข้อดีของมันเลยก็คือว่าตัด การโจมตีจากดาบค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับนะแต่ข้อเสียของมันเลยก็คือว่า skill ค่อนข้างที่จะสั้นแถม skill ก็ไม่ค่อยมี มีประโยชน์อีกด้วยแถมถ้าเกิดไปเจอใส่ผลใส่ปืนเนี่ย จบเกมครับ <laughs> ต่อมาผล spike ผลหนามผลหนามเนี่ยจะจัดอยู่คลาส E นะครับนะ ถ้าผมเลือกนะผล bomb กับผลหนามผมเลือกผลอะไรผมเลือกผล bomb เพราะว่าผลหนามเนี่ย skill ของมันนะค่อนข้างที่จะขยะ ซึ่ง skill Z ของมันนะเป็นการฟันใช่ไหม ซึ่งบอกเลยนะว่าฟันเนี่ยไม่โดนคือโดนยากมากนะครับนะ คือเล่นยากกว่าผล bomb อีก ผลต่อมาผลแสง ผลแสงเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับคลาสเอ่อ B นะครับนะ ซึ่งผลแสงเนี่ยข้อดีเลยก็คือว่ามันฟาร์มได้นะครับนะฟาร์มได้เล่นถ้าเกิดเอาไปผมไม่แนะนำให้เอาไป พี วี พี นะเนื่องจากว่า พี วี พี โคตรยาก แต่ว่าเขายังดีที่มันทำตื่นได้นะครับนะ อ่า ต่อมา skill เอ้ยไม่ skill ต่อไปผล love นะครับนะผล love เนี่ย ผมจะจัดอยู่อันดับ class C นะครับ เอ้ยไม่ class C ดีกว่าเอา class B เลยนะครับนะ เนื่องจากว่าผล love เนี่ย skill อ่ะค่อนข้างที่จะ เอ่อ ถามว่า skill มันแรงไหมก็ไม่แรงและก็ไม่เบามาก แต่ก็ ใช้ฟาร์มใช้ฟาร์มไม่ค่อยได้ แต่ว่า ถ้าเกิดเอาไป พี วี พี อ่ะถึงว่าผมนะมันก็เออมันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ ต่อมาผลแมกมาผลแมกมาเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่มันยังไม่ได้ทำตื่นอ่ะคือกากมากคือแบบ เอาไป พี วี พี อ่ะแทบไม่รอด <laughs> นะครับนะซึ่งผมจะจัดอยู่อันดับ class S เลยนะครับ ตอนมันทำตื่นได้ คือ skill โคตรแรงนะครับนะคือ ดีไม่ดีแอบอาจแรงกว่ามังกรอีกด้วยซ้ำ <laughs> นะครับนะก็เพราะว่าแมกมาเนี่ยต้องลองโดน skill มันจังๆดูนะครับบอกเลยเลือดหายเป็นน้ำ <laughs> ต่อมาผลหมีผลหมีเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับ class S เลยนะครับ เพราะว่าผลหมีเนี่ย เอาไปเล่นกับดาบก็ได้ผลก็ได้นะครับปืนก็ดังได้นะ แต่ว่าปืนเนี่ยต้อง ต้องชำนาญมากๆถึงจะเล่นกับหมีได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเล่นสายผลเนี่ย ผลหมีจะอาจมันจะโกงอย่างอย่างมากเลยนะ เพราะว่าผลหมีเนี่ย skill อ่ะ ค่อนข้างที่จะเกรียนคือโดน แบร์ช็อคไปคือตัดฮาคิแตกเลยนะเลยนะครับนะ แล้วก็ skill V เนี่ย เจาะฮาคิแบบง่ายๆเลยนะ ก็คือว่าฮาคิสเกตไม่สามารถหลบได้ คือตัดเคน ก็ดีอีกผลหนึ่งเลยนะครับนะ ต่อมาฟีนิก ฟีนิกเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับ class A นะครับ เนื่องจากว่าฟีนิกเนี่ย ถ้าเล่นในทางผลปีศาจเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่ เพราะว่า ฟีนิกมี skill โจมตีแค่สองท่านะครับ ก็คือท่า Z กับท่า C เพราะว่า skill ที่เหลือมันเป็น skill heal แล้วก็ท่าแปลงร่าง นะครับ ผมก็เลยจัดอยู่ อยู่แค่ class A นะครับนะแต่ข้อดีฟีนิกก็คือ ฟาร์มได้ พี วี พี แนะนำให้ไปเล่นดาบดีกว่านะครับนะมันจะ โอเคกว่า ต่อมาผล ผล ของบรูฟนะครับ หรือผลวิญญาณวิญญาณเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับ class class เอ่อ A ครับ เพราะว่า ผลวิญญาณเนี่ย ข้อดีของมันเลยก็คือว่า มันสามารถฟื้นคืนชีพให้กับตัวเองได้ นะครับ ซึ่งเอาไว้ฟาร์มถามว่าฟาร์มได้ไหมก็ฟาร์มได้อยู่นะ เพราะว่ามี skill ฟื้นคืนชีพอยู่แล้วก็ มันยังมี skill จับจับล็อกศัตรูอยู่นะครับ คือ skill Z แต่ต้องโดนนะ ซึ่ง skill Z เนี่ย มันจะเป็นการแช่แช่แข็งครับนะแล้วก็ถามว่าเกรียนไหมเกรียนอยู่ อีกผลหนึ่งเลยนะครับเอาไปเล่นกับดาบก็ได้นะผลปีศาจก็ได้แล้วแต่คนจะเลือกว่าจะเล่นสายไหนนะครับต่อมาผลสายฟ้า ผลสายฟ้าเนี่ยเมื่อก่อนเป็นผลที่บอกให้โคตรแรงนะตั้งแต่อัปเดตสามยันอัปเดตแปดเนี่ยสายฟ้าคือบอกเลย โนหนึ่งนะครับแต่พอบทโมจิมาเท่านั้นนะครับสายฟ้าหายไปเลย <laughs> ก็คือว่าสายฟ้าเนี่ย คือเมื่อก่อน damage แรงมากครับเคยเป็น อันดับหนึ่งของ blox fruits นะที่ผลปีศาจโหดที่สุดแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ตกลงมาลงมากับ class A แล้วนะครับเนื่องจากว่า skill มันก็ไม่ได้แบบแรงเวอร์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับนะแล้วก็ ข้อดีมันเลยก็คือว่ามันทำตื่นได้แล้ว คนส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันอ่ะเขาจะทำโพวีสองกันนะครับผมจะจัดอยู่แบบ class A เลยนะครับแต่ถ้า skill ถามว่ามันพอเล่นได้เล่นได้อยู่นะครับนะ ต่อมาผลทรายผลทรายเดี๋ยวผมจะจัดอยู่อันดับ class B นะครับ ผลทรายเนี่ยส่วนตัวผมนะถามว่า แรงถามว่ามันอ่า พี วี พี ได้ ได้ไหมก็ถามว่าถ้าเกิดไม่ใส่ผลเนี่ย damage ถามว่ารุนแรงไหมมันก็ไม่ค่อยจะรุนแรงอะไรมากนะครับนะ แต่แนะนำให้ไปเล่นกับทางสายดาบกับเซเบอร์ดีกว่า เพราะว่าเซเบอร์กับผลทราย โอ พี มากเลยนะเพราะว่า damage แรงมาก แถมแถม แถมแถมก็คือว่าเซเบอร์เป็นดาบแรงสุดในเกมด้วยโดนทีบอกไงเลือดหายเป็นน้ำครับ <laughs> ต่อต่อมาผลเวนอมผลเวนอมเนี่ยคือผลพิษของมาเจงแลนเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับ class S นะครับนะเนื่องจากว่า ผลเววีนอมเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าแก้การโดนรุมได้เพราะว่า skill เวนอมเนี่ย คือเขาเกิดเข้าใกล้มันนะถ้าเกิดมันใช้ skill แปลงร่างแล้วก็ใช้ skill C เนี่ยบอกเลยนะครับว่า หนี <laughs> ถ้าเกิดเข้าใกล้บอกเลยมันเลือดหายนะแต่ยังมี skill แบบว่า โจมตีแบบเลือดลดแบบแบบเป็นน้ำยังมีนะครับ แต่ว่าใช้ฟานถามว่าใช้ได้ไหมก็ไม่ค่อยจะอุด ใช้ใช้ได้สักเท่าไหร่นะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นสาย พี วี พี ซะมากกว่านะครับต่อมาผล Shadow ผล Shadow ผมจะจัดอยู่อันดับ class S เหมือนกับ วีนอมเลยนะครับเพราะว่าผล Shadow เนี่ย skill ulti ของมันนะครับนะบอกเลยว่าโคตรแรงถ้าเกิดตัวไปจังๆมีโอกาสมีโอกาสตายได้สูงมากเพราะว่า เท่าที่ผมโดนนะมันนะก็คือว่าโดนไปจึ๊กเดียวคือเลือดผมหายหายครึ่งหลอดอะตอนนั้นเลือดผมมีมันเท่าไหร่อะเจ็ดพันใช่ไหมจีดีเลือดหายเหลือสองพัน <laughs> ก็คือแบบว่าอุ้ยเลือดหายเป็นน้ำนะครับต่อมาผลควันนะครับนะผลควันเนี่ยก็ ผมจะจัดอยู่อันดับคลาส E นะครับนะเนื่องจากว่า มันใช้ฟาร์มได้แค่อย่างเดียวนะครับนะแต่แต่พอไป พี วี พี จริงๆเนี่ย ยากมากนะครับนะคือ skill คือเบามากคือไปเทียบกับจะว่า เอ่อ อย่างอื่นคืออย่างอื่นคือแบบว่าอ่อนไปเลยนะนะครับ ผลควันเนี่ย ต่อมา ผลสปินนะครับนะผลสปินเนี่ยผมจัดอยู่อันดับ class B นะครับ เนื่องจากว่า ผลสปินเนี่ยข้อเสียของมันเลยถามว่ามีไหมมีอยู่นะครับนะเนื่องเนื่องจากเนื่องจากว่าผลสปินเนี่ย ฟ้าก็ไม่ได้ พี วี พี ก็ไม่ได้นะครับนะ แต่ ก็ยังดีที่ว่า skill มันเยอะอยู่ <laughs> เหมือนกับผล ผลอยู่ที่อยู่ในอันดับ class B ทั้งหลายนะครับ ต่อมาผลสปริง สปริงเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับคลาสเอ่อ C นะครับ เพราะว่า สปริงเนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือว่ามันสามารถเล่นกับสามดาบได้ แต่สามดาบในปัจจุบันก็ถูกลืมไปแล้วนะครับนะ แต่เมื่อก่อนนี่คือสามดาบกับผลสปริงนี่คือบอกเลยเล่นโคตรมัน <laughs> เลยนะครับ แต่ว่าเสียดายมากนะครับสามดาบถูกลืมไปแล้ว ต่อมานะครับนะผลผลได้ของโดฟามิงโก้ผลได้เนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับ class S เลยนะครับนะ เมื่อก่อนเนี่ยผลได้อะก็คือว่า skill ค่อนข้างที่จะเล่นแบบยากมาก ซึ่งโคตรกระโปงนะครับนะเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ย มันมี skill ทำตื่นแล้วก็โหดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ผลได้เนี่ย ผมแนะนำให้เอา skill C ออกนะครับ เพราะว่า skill C แบบ ไม่ตื่นอ่ะ ถ้าเกิด ใช้เป็นบอกเลยตายอย่างเดียวนะครับนะ แล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะรุนแรงแถมยังมี skill จับล็อกซะด้วย ต่อมา ผลสั่นนะครับนะ ผลสั่น เนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับ class S นะครับ เพราะเพราะว่าผลสั่นเนี่ย damage แรงโคตร แล้วก็ เล่นค่อนข้างที่จะเกรียนพอตัวเลยนะครับ และสึนามิน่ะในโลกสามคือสูงมาก คือมีโอกาสหนีมีผลสูงมากเลยนะครับ อ่ะแล้วอีกผลหนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้ใส่ลงไปก็คือโมจินะ โมจิเนี่ยผมจะจัดอยู่อันดับ class S นะครับ เพราะว่า ในแอปเนี่ยผลโมจิไม่ไม่มี <laughs> นะครับนะ ก็คือว่าผมจะจัดโมจิอยู่ในอันดับ class S เลยนะครับ เพราะว่า ผลโมจิเนี่ยเป็นผลที่สามารถจับล็อกศัตรูได้แถม แถมยังสามารถ เอ่อ พี วี พี ได้อีกนะครับนะเล่นกับผลเล่นกับหลักได้ เพราะว่ามี skill จับล็อก ที่เราใช้อยู่นะครับ อ่าจบกันไปแล้วนะครับนะสำหรับคลิป จัดอันดับผลปีศาจนะครับนะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะ อ่าถ้าเกิด คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงคลิปนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย